สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ จะพามาชมเป็นตัวล้อ TE37 นะครับสเปค พวก Vigo Isuzu D-Max Mu X อะไรพวกนี้นะครับ Navara ใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้จะเป็น6รู139นะครับสเปคเนี่ยเป็นขอบ20นิ้วนะครับกว้าง9นิ้วครึ่งออฟ12นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแท้ Cosmic เลยนะครับเป็นงาน casting นะครับเป็นงานแข็งแรงมากๆนะครับ เป็นล้อลาย TE37 ก้านยกเลยนะ สเปคก็จะเป็น TE37 SL ก้านยกก็คือแบบนี้นี่คือก้านยกนะครับ อันนี้คือยกแบบโคตรยกสวยมากนะครับมิติ ยกคือตัวก้านเนี่ยมันยังยกอยู่ในขอบล้อนะมันยังไม่เลยขอบนะหมายความว่าเนี่ยดูดิ ขอบล้อมันยังโอเวอร์กว่าก้านอยู่นะครับแต่ก้านเนี่ยตรงเนี้ยมันมีความหุบเข้าไปข้างในเห็นไหม มันมียกข้างในแล้วตรงนี้มันลึกเข้าไปตรงนี้มันลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นฝาของ Cosmic นั่นแหละทั่วไปนะครับตรงนี้มีเบ้า ตรงนี้ก็มีความโค้งนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง ยกออกมาเนี่ยระยะก็ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะ แล้วก็ตัวขอบตรงไดตรงเนี้ยจะมีระยะอยู่นิ้วครึ่งนะครับ ก้านจะยกหลบเบรกมากๆนะนี่ ใครใส่เบรกแต่งนี่สบายเหลือๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลไหมยิงทราย งานเนียนมากนะครับ สีจะออกโทนเข้มนะก็เข้มๆอ่อนๆแหละก็ไม่ได้เข้มมาก แล้วก็ไม่ได้อ่อนมากนะครับ ตัวนี่เป็นงาน casting นะครับ มีปั๊มปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของเขาเลยคือ Cosmic Racing นะครับ ป้ายก็จะมี PP Super Wheel นะครับ ล้อตัวนี้อยู่วงหนึ่งประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนะครับก็ล้อเปล่าอยู่ก็ 20,000 กลางเลยแหละ แต่คุ้มนะใส่ไปที่ใครแบบ ใส่สวยงามเนี่ยจัดเลย หายากมากจะเขาเรียกว่าอะไรโมเดลที่มันเป็นก้านยกแบบนี้หายากปกติจะเจอแต่ก้านตรงนะครับหรือไม่ก็ ทรงเพี้ยนๆหน่อยแต่ตัวเนี้ย ก้านมิติเหมือนพวกขอบ18มากๆนะ สวยมากๆ TE37 ยังไงก็ยังเป็นลายอมตะนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้จะเป็นขอบไดนะ ตรงนี้เป็นยิงทราย ตรงนี้จะเป็นไดขอบนะครับ สีก็ อ่อนกว่า ตรงนี้น่าจะสีอ่อนกว่าก้านนิดนึงนะ ก้านจะเข้มกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ สวยเลยแหละ อยากจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ในแบบมีใครต้องการก็เข้ามาได้เลยนะ ตอนนี้มีน่าจะมีอยู่2ชุดนะ แล้วก็จะหมดโกดังของ Cosmic แล้ว มีสีเดียวนะครับ ตอนนี้มีสีเดียวเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ สวยมากๆ ก้านยกแบบ โคตรยกมันเป็นก้านที่อมตะ แล้วก็เป็นลายที่อมตะอยู่แล้วด้วยนะครับ โอเคก็ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสายกระบะ SUV ตัวสูง ตัวเตี้ยใส่ได้นะ ใส่ยางบางได้นะครับ ผมจัดให้ได้ โอเค เอาไว้เป็นทางเลือกสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ
Perfect.